สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักวิ่งทุกคนนะครับ นายปุ๊รายงานตัวครับผม สวัสดีสายลมและแสงแดด <laughs> สุดยอดมากเลยครับวันนี้ ก็ ตั้งใจเตรียมตัวมาซ้อมแดดโดยตรงเลยนะครับ อุปกรณ์พร้อมอะ แต่ไม่อย่างก็อย่างครับเพื่อนๆ ลืมตลอดอะนะเห็นไหม วันนี้ปอกแขนมาละ ลืมแว่นตาอีกแล้ว โอ้ ว้า แดดไม่แดดก็ซ้อมนะครับวันนี้ ก็ตอนนี้ระยะประมาณ เกือบ2 กิโลเมตรแล้วนะครับ ก็ค่อยๆ slow jogging ไปเนาะวันนี้ แดดสุดยอดเลยครับ วันนี้เนี่ยตั้งใจจะพาไปเส้นทางที่ โดนวัวไล่วันนั้นนะครับเพื่อนๆดูซิมันจะอยู่ที่เดิมอยู่ไหม แล้วก็ ตั้งใจจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับเรื่อง น้ำหนักของตัวผมเองนะครับว่า มันเพิ่มเนี่ยพีคไปถึง 85 ได้ยังไงนะครับแล้วก็ ผมลดน้ำหนักลงมา 67 68 ได้ยังไงนะครับ ก็วิ่งไปคุยไปเนาะ ดูบรรยากาศ ก็มีร่มบ้างนะครับ บรรยากาศดีดีครับเพื่อนๆวันนี้ แดดเต็มๆเลยครับตอนนี้ สุดยอด แดดไม่ปราณีเลยครับเพื่อนๆโอ้ ไม่เจอนะครับวันนี้ รอดไป ก็ ถ้าไม่มีวัวพยองนะครับก็ถือว่า เป็นเส้นทางหน้าวิ่งเส้นหนึ่งนะ ไปได้ยาวๆเลยครับ ทะลุไปตัวอำเภอ ของจังหวัดพะเยาได้เลยนะครับ ดันเนินมาเรื่อยๆครับ5 กิโลเมตรละ ตอนนี้ถึงจุดกลับตัวแล้วนะครับ ยังไม่ได้คุยสาระหลักของเราในวันนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวไปคุยข้างหน้าก็ได้เนาะ อันนี้โรงเรียนเก่าผมตอนมัธยมครับ โรงเรียนพะเยาพิทยาคม เลือดฟ้าบานเย็นนะเนี่ย ดูแดดข้างหลังผม อย่างโหด 6 กิโลเมตรแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอเดินไปคุยไปดีกว่าเนาะ ไม่ไหวครับงั้นวันนี้ แดดเยอะเกิน ขากลับนี่ดีหน่อยนะครับเพราะว่า ลงยาวๆแล้วนะครับแล้วก็ หน้าไม่โดนแดดเท่าไหร่แล้วนะครับ มา จุดเริ่มต้นจริงๆเลยเนี่ยน้ำหนักผมเนี่ย ตอนก่อนจบม.6 นะครับ ส่วนสูง165นะครับน้ำหนัก48กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ตอนไปเรียนมหาลัยเนี่ย มันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่า ก็อย่างว่าเนาะ มันเรียนน้อยเวลาว่างมันเยอะครับ พวกก็มัวแต่ดูหนัง เล่นคอมอะไรพวกนี้ครับแล้วก็กิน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 อย่างเดียวเลย อ๋อทำตัวแบบ เละเทะช่วงนั้นนะครับ น้ำหนักจาก48ตอนจบม.6 เนี่ย มันพุ่งทะยานขึ้นไปเลยครับเพื่อนๆ พุ่งทะยานไป รู้สึกตอนนั้นที่ เรียนปีสุดท้ายเนี่ยน้ำหนัก72ครับเพื่อนๆโอ้ ตอนนั้นก็ว่ารู้สึกอึดอัดแล้วนะน้ำหนัก72เนี่ย ก็หลังจากเรียนจบผมก็ ไปทำงานใช่ไหม บังเอิญเนี่ย ที่ทำงานผมเนี่ยเขาใจดีเพื่อนๆเขาหาขนมหาอะไรมาให้ ผมกินดีอยู่ดีมาก น้ำหนักของผมจากที่เรียนจบมหาลัยเนี่ย จาก72ใช่ไหมครับ มันก็พุ่งทะยานขึ้นไปอีก จน มันไปพีคที่สุดเนี่ย ตอนประมาณปี58 59ครับ น้ำหนักผมพีคอยู่สูงสุด85กิโลกรัมครับเพื่อนๆ โอ้ ผมคิดกับตัวเองว่าโอ้ ถ้าจะไม่ไหวละ ต้องมานั่ง ตัดเสื้อตัดกางเกงหาอะไรมาใส่ใหม่ทุกปีทุกปีเนี่ยคงจะไม่ไหวนะครับ เปลืองเงินเปลืองอะไรแย่เลยนะครับ แล้วก็ ช่วงปี59เนี่ยสุขภาพผมไม่ค่อยดีด้วยนะครับ ก็ใช้เสียงเยอะนะครับ ก็เลยเนี่ย เป็นที่มาที่ไปของการวิ่งเอ้ยยังไม่ใช่วิ่งสิ ผมทำอะไร ก่อนหน้านี้มาบ้างนะครับ เดี๋ยว วิ่งก่อนเดี๋ยวไปคุยกันอีกที ลุยครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น คูเมืองโบราณของจังหวัดพะเยานะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นส่วนที่เขาเรียกว่าบริเวณ เวียงน้ำเต้าครับเพื่อนๆ ก็บรรยากาศร่มรื่นนะ วันนั้นที่โดนวัวไล่เนี่ย ผมก็วิ่งลัดเลาะไปทางนี้ครับ โอ้ หาทางออกเกือบไม่เจอครับเพื่อนๆ เกือบไป โอ้ ร้อนมากเลยครับเพื่อนๆตอนนี้ 7.5 กิโลเมตรแล้วนะครับ คุมโซนคุมหัวใจไม่ได้เลยนะอากาศร้อนอย่างนี้เนี่ย น้ำก็ใกล้จะหมดแล้วครับ ก็หลังจากที่ ผมขยายร่างกายขยายสัดส่วนเนี่ย ไปอยู่จุดที่พีคที่สุดนะครับก็คือ ส่วนสูง165น้ำหนัก85รอบเอวตอนนั้นประมาณ เกือบ39 นิ้วครับเพื่อนๆสิ่งที่ผมตัดสินใจทำการเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตผมเลยก็คือ ผมมีปัญหาสุขภาพนะครับเกี่ยวกับเรื่องเสียงนะครับ ผมก็เลยทำสิ่งที่คิดว่า ทำยากมาก ในชีวิตผมเนี่ย หนึ่ง ผมตัดน้ำตาลออกจากกาแฟของผมเลยครับ ตั้งแต่ปี59นะตอนนี้ก็6 ปีแล้วเนาะ อันนี้ข้อแรก ผมกินกาแฟทุกอย่างไม่ใส่น้ำตาลเลยครับ 2ผมเลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดครับเพื่อนๆเย้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมทำได้สุดยอดมาก นะครับแล้วก็ ผมเลือกการออกกำลังกายชนิดแรกนะครับ หลังจากห่างหายไปสมัยมัธยมนะไม่ได้แตะกีฬาอะไรเลยนะครับ ก็คือผมใช้การ บอดี้เวทครับ ซื้อดัมเบลมา จ้างช่างไปออกทำ บาร์โหนที่บ้านนะครับ แล้วก็ สลับกับการกระโดดเชือกนะครับทำสองอย่างนี้นะครับ ก็คือ weight training แล้วก็กระโดดเชือกนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ ปีกว่าๆนะครับ น้ำหนักของผมจาก 85 กิโลเมตรเนี่ย มันก็ค่อยๆลดลงมานะครับ เหลืออยู่ 72 85 กิโลกรัมเหลืออยู่ 72 กิโลกรัมเหมือนเดิมนะครับ เหมือนสมัย เรียนจบใหม่ๆเนาะ เดี๋ยวเราไปคุยต่อข้างหน้า ก็ ทำอยู่อย่างนั้นเนี่ย ต่อเนื่องมา 4-5 เดือนเลยนะครับ weight training โดดเชือก ไม่กินแอลกอฮอล์ไม่กินน้ำตาลนะครับ แต่ว่า น้ำหนักมันก็ยังตันอยู่ที่ 70-71 กิโลกรัมอยู่นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ ลองวิ่งดูครับ ก็เป็นการ วิ่ง หลังจากที่ ไม่ได้วิ่งมานานมากตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมนะครับ ก็รู้สึกตอนนั้นจะเป็นช่วง ปี 60 ปี 61 นี่แหละครับ ก็วิ่งแบบไม่มีความรู้อะไรหรอกครับเพื่อนๆ ซื้อรองเท้าแพนมาคู่หนึ่ง 600-700 บาทนะครับ ก็วิ่งไป 4-5 โล 6-7 โล 8 โล นะครับ วิ่งไปเรื่อยๆระยะหนึ่งเนี่ย ประกอบกับพี่ผมเนี่ย เขากินเจอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลย ลองดู ก็เลยลองทานเป็นมังสวิรัติดูนะครับ ทานมังสวิรัติเนี่ย2 มื้อนะครับเพื่อนๆ มื้อเช้ากับมื้อกลางวันนะครับ ส่วนมื้อเย็นก็ทานปกตินะ โอ้โห แทบไม่น่าเชื่อเลยครับเพื่อนๆ น้ำหนักผมเนี่ยจาก70 71เนี่ย มันลดลงพวบภาพเลยครับ เหลือ60 กิโลกรัมอ่ะเพื่อนๆคิดดู จนเวลาผมไปทำงานไปประชุมไปที่ไหนเนี่ย คนเขาทักเลยว่าผมป่วยหนักแน่นอน ผมก็ แปลกเนาะคนเราเนี่ย อ้วนก็ว่าผอมก็ว่า ไม่มีความพอดีในชีวิตเลย นะครับ ก็ทำอยู่อย่างนั้นประมาณ เกือบปีครับ น้ำหนักก็60เลยนะ ถือว่าเป็นช่วงที่น้ำหนักลดลงต่ำสุดในชีวิตผมละ หลังจากที่ เคยอ้วนมาสุดๆนะครับ ก็หลังจากที่ น้ำหนักผมลงมาที่60กิโลนะครับ ก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นประมาณ ปีกว่าๆนะครับ ก็ เริ่มมีอาการบาดเจ็บนะครับ ทั้ง ITB แล้วก็ รองช้ำนะครับเพื่อนๆ กอบกับผมเนี่ย ไม่ได้ ทานมังสวิรัติต่อนะครับ ก็กลับมาทานปกตินะ น้ำหนักก็เลยพุ่งมาอยู่ที่ 71 72 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หลังจากผม รักษาตัวเองหายแล้วนะครับ หายจาก ITB แล้วก็รองช้ำแล้วเนี่ย ก็กลับมาวิ่งรอบนี้แล้วครับเพื่อนๆ เริ่มใหม่ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะปีที่แล้วครับ สิ้นปี 64 เนาะ ก็ตอนนี้น้ำหนักลงมาอยู่ที่ 67 68 แล้วนะครับ เย้ อันนี้ผมไม่ได้คุมอาหารอะไรเลยนะครับ กิน3มื้อปกติเลยนะครับ กินเค้กกินของหวานแบบ เยอะมากเลยครับเพื่อนๆ ก็ ถ้าคุมอาหาร ดีๆเนี่ย ก็น่าจะลงได้อีกนะครับ แต่ผมก็ ไม่ได้ซีเรียสแล้วนะครับ ก็วันนี้มาส่งต่อกำลังใจนะครับให้เพื่อนๆ ที่ อยากจะลดสัดส่วนนะครับ อยากจะลดหุ่นนะครับ ก็รอบเอวของผมตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 34 นิ้ว เย่ จากเกือบๆ 39 เนาะ ก็สบาย กางเกงเสื้อผ้าอะไรก็หลวมหมดเลยครับเพื่อนๆ ชีวิตก็แฮปปี้มากนะครับ เลิกแอลกอฮอล์ เลิกกินกาแฟมีน้ำตาล สบาย นะครับ ยังไงเนี่ย ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับที่มีความแน่วแน่ในการออกกำลังกาย ที่มีความแน่วแน่ในการลดน้ำหนัก ที่มีความแน่วแน่ในการลดหุ่น สู้ๆนะครับ เย้ ส่วนผมนั้น กิโลเมตรสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆลุย ครบแล้วเย้10 กิโลเมตรอย่างที่ตั้งใจไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมผมมาโดยตลอด ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย มานี่แล้วมา